สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกคนจะต้อง work from home นะครับ การทำอาหารก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ ที่สามารถที่จะ ทำให้รู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยนะครับความเครียดนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาเสนอเมนูง่ายๆเลย เป็นเมนูที่เรียกว่ากวาโกโมเล่นะครับ กวาโกโมเล่เนี่ยก็ถือว่าเป็นของว่างนะครับของชาวเม็กซิกัน เป็นของว่างที่เป็นของโบราณที่ชาวเม็กซิกันเนี่ยเขาชอบทานกันทานกับ tortilla chips นะครับ พระเอกของกวาโกโมเล่นี่ก็คือตัวอะโวคาโดนะครับ มีหอมหัวใหญ่นะครับ มีมะเขือเทศสับละเอียดนะครับ หอมหัวใหญ่ก็สับละเอียด มีมะนาวนะครับ ผักชีนะครับ จริงๆแล้วมันต้องใช้ ฮาโลพีโนคือพริกของเม็กซิโกนะครับ แต่ว่าเราไม่มีเราก็จะใช้พริกของเมืองไทยนี่แหละ จะเป็นพริกชี้ฟ้าพริกอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็แอบใส่พริกขี้หนูไปสัก 2-3 เม็ดนะครับ หอมแดงนะครับ แล้วก็กระเทียม นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเอาไปคั่วบนกระทะร้อนๆนะครับ ให้มันมีกลิ่นเหมือนกลิ่นไหม้อะครับ มันจะทำให้อะโวคาโดของคุณเนี่ยมีรสชาติที่พิเศษมากขึ้น จะเริ่มทำเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ล้างมือนะครับ ด้วยเจลพระราชทานนะครับ ง่ายมากครับก็คือเราก็แค่ผ่านะครับ ผ่าตัว อะโวคาโดนะครับ มาแล้วก็หมุนคลิกนะครับ ก็จะออกมาครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะเอา ทั้งหมดเนี่ย ใส่เข้าไป นะครับ ง่ายมาก เราก็ใช้ส้อมนะครับ เติมนะครับผักชีนะครับ ผักชีที่สับละเอียดแล้วหอมแดงสับละเอียดนะครับ แล้วก็มีตัวมะเขือเทศ ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ค่อยชอบมาก เพราะว่า ในน้ำในมะเขือเทศมันเยอะ เวลาทำเป็นกวาโกโมเล่แล้วเนี่ย บางทีน้ำมันจะฉ่ำนะครับ และนี่ก็คือ เป็นกึ่งกึ่ง paste ที่มันเป็นพริกนะครับ ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่ามีพริกนะครับ หอมแดงกระเทียมที่เราไปคั่วแล้วมาตำ อร่อยแล้วมีรสชาติของความเผ็ดนิดหน่อย อร่อยจริงๆ รับรองว่าไม่ผิดหวัง ลองทำดูนะครับ ขอบคุณมากครับ